สวัสดีพ่อแม่ทุกคนนะครับ เนื่องจากว่าคนถือธงเขาไม่อยู่นะครับ ซึ่งคนถือธงเขาชื่อว่านันนิชาธรรมชาติ ชื่อเล่นว่าโบนัสอยู่โรงเรียนดาราสมุทรอยู่ป.1 นะครับ
ลาลา
ก็วันนี้เราจะมาถ่ายธงพระราชินีนะครับ ก็ใกล้วันแม่แล้วนะครับ เราก็จะมาเดินโชว์ธงพระราชินีนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูชื่อเด็กหญิงไม่ใช่น้องชา
เล่าแล้ว
วันนี้หนูจะมาทูธงค่ะ ลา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 นี่ก็เราผี สีพระราชินีนะคะ ที่เราจะเอาไว้แต่งหน้าบ้านกันตามมาค่ะ ลาลาลา ลาลาลา ลาลาลาโอ้ย โอเคค่ะเธอไปไหนล่ะคะลาลาลา ลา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 จงเจริญราชินีจงเจริญ บ๊ายบายค่ะ
ก็ขอเพียงแค่นี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่ติดตามก็ไม่ได้ชมคลิปต่อไปนะคะ จ้า ขอบคุณค่ะ